เราดูติดตามอันนี้ของโครา
ไปเอามาดูห้องนี้
คนนี้เดินไม่ใช่ ขออันนี้นี่นะ
อ๋อ
ขอตัวที่เราขอแล้ว
โพล่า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 ไปหยิบถุงนั้นให้ป๊าป้าหน่อยสิ
ตัวอะไร
ข้างหลังเนี่ยที่พื้นอะ
คืออันนี้เหรอ
เออ ใช่
ไม่เจอะไร ไม่เจอะไรนะ นะนะ อืม รู้นะรู้นะ
เออ ให้หยิบมาเฉยๆ
ไอ้ตัวเช้า
ให้หยิบมาเฉยๆ
เลยรู้ยา
ให้หยิบมาเฉยๆ ให้หยิบมาเฉยๆ
แต่เราสาว เออ จะเราเราที่ไหน
ใช่เหรอ ไม่ใช่หรอก
ไอ้เราสาวตัวเล็กๆขึ้นเนี้ยเอง
เออ แค่นั้นเอง
เอ๊ะตัวใหญ่นี่เอ
เฮ้ย ตัวเล็ก
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่นี่เองหนูรู้นะ ป๊าป๊าเตะข้อหน่อย
ใช่เหรอ
เตะข้อหน่อยหนูเชื่อหน้าไหวนะตัวใหญ่อะ แล้วเขาตัวใหญ่ได้เลย ไปไหนน่ะเนี่ย
โอ้ โอ้ยแล้วหนูจะเล่นได้เหรอฮะ ถ้ามันตัวใหญ่อ่ะ
ไปได้ ถ้าป๊าป๊าอยากให้ป๊าป๊าต่อ ให้ป๊าป๊าต่อไดโนเสาร์ หนูต่อหน้าเตะอ่ะอยากให้ป๊าป๊าต่อ
โอ้
หนูต่อหน้าเตะ
งั้นต้องรอป๊าป๊าทำงานให้เสร็จก่อนแล้ว
ไม่เอาอ่ะ
ป๊าต้องทำงานก่อนแล้ว
ขอดูขาหน่อย อาคู่ขาแล้วขอไดโนเสาร์หน่อย
หืม
ไม่ยังไม่
มันคือขาของตัวนี้
ตัวนี้แหละ ขาตัวตัวนี้เหรอ ใช่ โอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ยอย่าเพิ่งแกะอย่าเพิ่งแกะเดี๋ยวขาด
โอ้ย น่าเตะแล้ว
อย่าเพิ่งแกะอย่าเพิ่งแกะเดี๋ยวขาด
มาป้าเตะเขาหน่อย
รอก่อนรอก่อนรออาเฮียก่อนรอน้องก่อน
ไม่เอาอย่าเตะเลยอ่ะ
รอก่อน
เตะเขาหน่อย
ไปเอาไปเอาแคปซูลแบบป้าคืนมาด้วย
เอาโอเค อ่ะกูได้ได้
นู่นนู่นนู่นที่พื้นที่พื้น นี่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 แคปซูลอันเล็กเนี่ย
งั้นเหรอ
เออ นั่นแหละ เอา
อันนี้จะได้ชู
เอามาวางด้วย เออ เอามาวางด้วย
นี่จะได้ชู เตะเขาหน่อย